ตังเมเมธาวีงานเข้าโดนบุคคลนิรนามปลอมไอจีโพสต์รูปอนาจารเข้าลิงก์กลุ่มโชว์ของลับ อยู่ดีๆ ก็งานเข้าสำหรับนักแสดงสาวตังเม เมธาวีธีระลีกุล ที่อยู่ๆโดนบุคคลนิรนามแอบอ้างใช้ชื่อและรูปภาพของตังเม ไปตั้งอินสตาแกรมใหม่ ชนิดที่เรียกว่าเหมือนเวอร์ แม้กระทั่งชื่อ ถ้าดูไม่ดีอาจจะคิดว่าเป็นอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวตังเมจริงๆ และมีการลงคลิปโป๊อนาจารในสตอรี่เชิญชวนให้เข้ากลุ่มคลิกลิงก์โดยใช้ข้อความว่า สวัสดีทุกคน ฉันเพิ่งสร้างบัญชีที่สองเพื่อโปรโมทหน้า เนื้อหาพิเศษของฉัน ดังนั้นฉันจึงให้การเข้าถึงฟรีหนึ่งเดือนสำหรับสมาชิกใหม่ ที่เข้าร่วมกับฉันเพื่อเพิ่มคะแนนของฉัน โดยแต่ละรูปก็มีการเปลือยกายอนาจารซึ่งงานนี้ไม่สามารถทราบได้เลยว่า ลิงก์นั้นคือลิงก์อะไร บุคคลนั้นมีเจตนาใดแอบแฝง แล้วใครจะหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อบ้าง ด้านตังเมพอทราบว่าโดนปลอมอินสตาแกรมโพสต์ข้อความอนาจารก็ได้โพสต์ข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัว ทันทีว่า ทุกคนคะ ไอจีนี้เป็น ไอ จี ปลอมนะคะ อันนี้ไม่ใช่เม ถ้าใครเห็นรบกวนฝากช่วย report ด้วยนะคะท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายค่ะ